ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้นักเรียนที่มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือ ได้รับคำปรึกษาแนะนำที่ถูกต้อง มีการจัดแบ่งนักเรียนในแต่ละห้อง รับผิดชอบหน้าที่ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน สถานศึกษามีการจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และสนับสนุนห้องเรียนที่มีการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 7 แนวทาง มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน กิจกรรมการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนความสามารถด้านกีฬาดนตรีและนาฏศิลป์ มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน โดยการกรอกข้อมูลผ่านระบบ Care for All ซึ่งนำข้อมูลจากเอกสารมอบตัวเข้าศึกษาต่อและการเยี่ยมบ้าน สถานศึกษามีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ โดยได้ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ เพื่อทำการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง และมีการดำเนินการคัดกรองจำแนกนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ CATAS ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา ส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ได้มีการจัดให้บริการให้คำปรึกษา โดยครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว และจัดการเรียนการสอนเสริมพิเศษให้กับนักเรียน โดยการใช้กิจกรรมกลุ่มเพื่อนในการให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา สร้างค่านิยมใหม่ในเรื่องการคบเพื่อน และการไม่ใช้ยาเสพติด ดำเนินมาตรการปราบปรามโดยเข้มงวดในการตรวจค้น สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จิตสังคมบำบัดรักษาของโรงเรียน โดยมีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ เช่น สถานีตำรวจภูธรโนนเจริญ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนเจริญ เทศบาลตำบลโนนเจริญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนผู้ปกครอง และมีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน สถานศึกษาได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำคลินิก เพื่อให้คำปรึกษานักเรียนได้ตลอดเวลา สอดส่องดูแลพฤติกรรมนักเรียน และแจ้งเบาะแสให้โรงเรียนทราบ มีการบันทึกข้อมูลผู้ใช้บริการ และการให้ความช่วยเหลือ มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการรายงานผลการดำเนินงานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกระยะอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยสนับสนุนให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน เพื่อจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหาและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมชุมนุม To be Number One ควบคู่ไปกับการดำเนินงานชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม ได้กำหนดนโยบายดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรม มีการบูรณาการในด้านการให้ความรู้ยาเสพติดและอบายมุข ตลอดจนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อกำหนดนโยบาย ผู้บริหารสถานศึกษานำนโยบายการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด มาเป็นกลไกในการบริหารจัดการ และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตามโครงการสถานศึกษาสีขาว คณะครู บุคลากร และนักเรียน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว กำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน จากความร่วมมือของนักเรียน ครูที่ปรึกษาผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข การสร้างเครือข่าย มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนดังนี้ ภาคีเครือข่ายกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนเจริญ ภาคีเครือข่ายกับสถานีตำรวจภูธรโนนเจริญ ภาคีเครือข่ายกับเทศบาลตำบลโนนเจริญและผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายกับสถานศึกษาต่างๆ ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย สถานศึกษากับสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ โรงเรียนบ้านศรีสุข โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น โรงเรียนบ้านนิคมสายโท 12 เหนือ และโรงเรียนบ้านโคกกระชาย สถานศึกษาได้จัดทำนวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice พัฒนาทักษะชีวิต มีจิตคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข ด้วย SPPCR Model โดยมีกรอบแนวคิดการดำเนินกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนนักเรียนให้มีสุขภาวะทางกายและสุขภาพจิตที่ดี มีความรู้ความเข้าใจโทษภัยของยาเสพติดและอบายมุข การพนัน สื่อลามกอนาจาร และการก่อเหตุทะเลาะวิวาท กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต ความถนัดและความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สร้างโอกาสให้กับนักเรียนรับประสบการณ์ที่หลากหลาย พร้อมสำหรับการดำรงชีวิต เห็นคุณค่าของการร่วมมือการทำงานเป็นทีม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในทางที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมสุขภาพจิต ควบคู่ไปกับการสร้างเวทีการแสดงออกให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของตนเอง ยอมรับในตัวตนของผู้อื่น จะช่วยพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นต้นแบบการดำเนินกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ครูและนักเรียนได้รับการยกย่องชมเชยเป็นแบบอย่างที่ดี